ความรักวันวาเลนไทน์นะครับ ก็เรียนเชิญครับวันวาเลนไทน์นะครับ14กุมภาพันธ์เข้าไปซื้อ ชุดชั้นในที่พัทยาคุณสาธิตนะครับ
ทำไมเขาขายที่วางอย่างนี้
ผมว่าบริษัทที่นี่นะครับเป็นบริษัทที่ผลิตและจำหน่ายชุดชั้นในมา ปีนี้เข้าปีที่50นะครับเขาเรียกว่ากึ่งศตวรรษพัทยานะครับ
อ๋อ
พัทยา
บาทเลยค่ะชุดนอนร้อยเดียวร้อยเดียวชุดนอนร้อยเดียวร้อยเดียวเลย แก้วเก็บความเย็นความร้อนเริ่มต้นที่2ใบร้อย2ใบร้อยแก้วเก็บความเย็นความร้อน2ใบร้อย
เป็นสิ่งที่การ์ตูน
เกงขาสั้น 50 บาท50 บาทเลยค่ะชุดนอนร้อยเดียวร้อยเดียวชุดนอนร้อยเดียวร้อยเดียวเลย
ถือว่าบริษัทพัทยานี่ก็กึ่งศตวรรษแล้ว 50 ปีแล้วนะครับการผลิตชุดชั้นในไม่ต้องห่วงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์การ fitting การตัดเย็บนะครับรวมถึงการขายเราผ่านมาแล้วกึ่งศตวรรษนะครับ 50 ปีนะครับกึ่งศตวรรษพัทยานะครับไว้ใจได้ครับชุดนอนจิวาโรสชุดนอนจิวาโรสของฝากของขวัญให้กับคุณแม่ในวันวาเลนไทน์ชุดชั้นใน DSC ชุดชั้นใน L ของฝากของขวัญให้กับคนที่ท่านรักครับ มอบความสินค้านะครับครัวสาครับในงานมหาคุ้มสัญจรวันนี้เพิ่งเป็นวันแรกนะครับวันนี้เพิ่งเป็นวันแรกก็ได้รับการต้อนรับอย่างดียิ่งนะครับหวังว่าเราจะได้รับการต้อนรับเช่นนี้และมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันที่ 6 ถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์เรามีนัดกันที่ปั๊มใส นะครับปิโตรเลียมอำเภอแกลงจังหวัดระยองแห่งนี้นะครับไปจนถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับ ซื้อหมดนะครับคนแกงทุกคนก็บอกว่าชอบซื้อของไม่เป็นไรวันนี้เพิ่งเป็นวันเริ่มต้นวันเริ่มแรกคนไหนที่ซื้อไปแล้วช่วยไปอวดด้วยนะไปอวดไปโชว์นะครับไปอวดไปโชว์เพื่อนๆด้วยนะครับจะได้ซื้อสินค้าของเราเพิ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเฟซบุ๊ก ที่งานเรานะครับถ่ายรูปสินค้าที่ซื้อร้านค้าที่ช็อป
มันก็เปิดเหมือนห้างเลยอ่ะ
และแชร์เราด้วยจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งของฝากที่อกตั้งใจของฝากที่ หัวใจของพี่น้องอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
โห อลังการมาก
จังหวัดจันทบุรี
ร้อยเดียวเลยนะครับ จับได้สั่งได้แต่มีเป็นอะไรก็บริการเราโดยตรงครับ วิ่งไปถึงที่ก็ มาจากกทมเลยนะพี่ตัวนี้ แวะดูกันก่อนได้เลยนะครับได้ถังขยะปลาหวานเราขายกันอยู่100เดียวเลยนะจ๊ะคุณพี่100เดียวเลยถ้าสเตนเลสใบเล็กใบใหญ่ก็ขายอยู่100เดียวเลยจ้ะพี่ ถ้าตักปลาอันใหญ่ก็ อันใหญ่120อันเล็ก100นึงจ้ะ ตัวญี่ปุ่นก็อันละ100จ้ะพี่แวะดูกันก่อนได้เลย ด้านหลอดไฟ LED นะจ๊ะคุณพี่ตัวนั้นจะเป็นสีทองสีเหลือง ตัว นี้จะเป็นสีขาวจ้ะคุณพี่ฝั่งนี้เป็นสีขาว ร้อยเดียวพี่